วันนี้เราจะมากรอกปุ๋ยหมักเอาไป ใช้ที่สวนเนาะเพื่อนๆ เอาไปจัก 4-5 สอบนี่แหละค่ะ เอาไปไว้ใช้ที่สวนที่บ้านเนาะ กรอกก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ปุ๋ยหมักก็ร่วนดีดี งามงามไหมปุ๋ยหมัก งามมากเลย งามมากเลย นี่ ประมาณนี้แหละยกได้ ก่อน นี่ไปสอบหนึ่งแล้ว สอบหนึ่งแล้ว มาตรงนี้ สองสอบ สองสอบ นี่เพื่อนๆเราได้แล้ว4 กระสอบ เอาไปแค่4 กระสอบก่อนค่ะ เดี๋ยวไปทำที่บ้านเพิ่มก็ได้นะคะ ส่วนอันที่เหลือนี่ก็จะกรอกไว้ที่นานี่แหละ แล้วก็ เอาไว้ใช้เวลารองพื้นตะกร้าเนาะเพื่อนๆรากจะได้งามเนาะรากต้นข้าวจะได้งาม นี่เราเอาไปใช้ชั่วคราวก่อนที่ ปุ๋ยหมักที่บ้านยังไม่ได้ทำเนาะเพื่อนๆได้แล้ว4 กระสอบค่ะ ไปเพื่อนๆเอากลับบ้าน รถบรรทุกรถบรรทุก <laughs> รถบรรทุกของเรา วับ ไปค่ะเพื่อนๆ โอ้โอ้สตาร์ทรถไม่ได้ ได้ปะนอ ขาลอย รถหนัก ไปค่ะ ยกเก็บก้อนยกเก็บก้อน เหมียวเหมียวเหมียว โอเค เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ พามาทำแต่งานนี่แหละค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ